ไม่รู้พลาดอสังหาริมทรัพย์ เข้าใจง่าย อสังหาริมทรัพย์ถือเป็นที่ดิน ที่มีสิ่งปลูกสร้าง เช่น ที่ดินว่างเปล่า คอนโด บ้าน หรือตึก หากเราลงทุนราคาก็จะสูงขึ้นในอนาคต และเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ มีค่าเช่า ป้องกันเงินเฟ้อ เป็นประโยชน์ กับการเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าเป็นเชิงพาณิชย์ก็ได้แก่ห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรม ถ้าเป็นเชิงอุตสาหกรรมก็เป็นได้ทั้งโกดังและโรงงานอุตสาหกรรม หากเศรษฐกิจ เจริญ เติบโตหรือมีการขยายราคาอสังหาริมทรัพย์ก็สูงขึ้น ผู้ที่ สนใจลงทุนอสังหาริมทรัพย์จำเป็นต้องมีข้อมูล ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ให้มากพอ เพื่อวิเคราะห์ในด้านทำเลในด้านแนวโน้มของการปรับตัวของราคาอสังหาริมทรัพย์ ในแต่ละประเภทที่สำคัญพลาดไม่ได้ คือต้องรู้เทรนด์ของอสังหาริมทรัพย์ และข่าวสารต่างๆ ประกอบจนถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อย่าลืมนะครับจำเป็นต้องติดตามข่าวสารอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา มีประสิทธิภาพได้ ในเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเราเข้าใจ